อันนี้ตัวโซล่าบ็อกซ์นะครับ เราจะมาดูกันว่าใช้กับอะไรได้บ้าง เริ่มต้นเปิดตู้นะฮะ เปิดเบรกเกอร์ตัวกลางก่อน ตัวขวา เบรกเกอร์ตัวซ้ายจะเป็นเบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์ ตอนนี้พร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าใช้กับอะไรได้บ้าง เริ่มต้นที่ทีวี เปิดสวิตช์ด้านข้าง เปิดทีวีแล้ว ตอนนี้กินกระแสประมาณสองแอมป์